ก็สวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้อยู่ผมในช่องของ DooD_GAME กับเกม Roblox กันอีกแล้วนะฮะ กับ map ที่มีชื่อว่า Climb นะครับผมโอ้เป็นแบบ ปีนอะไรเหรอปีนเขานะฮะแต่ตอนเนี้ยผมรู้สึกว่าพวกผมน่าจะตกมาจากเครื่องบินนะฮะแล้วก็ไม่รู้ว่าต้องใช้ชีวิตยังไงกับที่นี่นะครับอ๋อ ไอ้นี่ใครครับเนี่ย
<laughs>
แล้วจะไปไหนนะพี่เป็นใครล่ะมาบอกกันดีพี่ชื่ออะไรฮะพี่อยู่ที่นี่ไงครับผม
ชื่อปูน
โอ้
ปูน
เอาไปทิ้งเลยฮะนั่นน่ะ ไปเราไปปีนดีกว่า ไม่ได้ปีน
พยายามอย่าตกจากที่สูงนะ
เอ้ยรุ่นนี้ไม่ตกแล้ว
แล้วก็อย่าไปเหยียบแบบอย่างเงี้ย นี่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 
โอ้ยน่าเหยียบจังเลยอ่ะ อย่า
เหยียบนะตุยแน่
เอ้ย พี่ชื่อครับโม
ไปครับไปแบบไม่ต้องรีบต้องร้อน
ครับผมไม่รีบครับไม่รีบ
เพราะอย่างมันจะมีกล่องตามทางอ่ะคอยดูซ้ายขวาดูให้ดี พอได้พอได้ขอลูกมา
Apple Pants
ทางนู้นมีค่ะ
ใช่ใช่ใช่เราต้องเอาชีวิตรอดจากที่นี่ไปให้ได้เลยนะครับ กับ map ปีนเขา map ปีนเขาที่ชื่อว่า Climb นะฮะแบบชื่อดังเลยล่ะเกมชื่อดังใน Steam ไม่มีตังค์ซื้อเล่นหรอกเกมจริง ของแท้เลยล่ะเกมเนี่ย เราต้องไปพิชิตภูเขานี่ได้แล้วถ้าเราขึ้นไปสุดแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น
ไม่รู้เหมือนกันขนาดเกมจริงเรายังขึ้นไปถึงไม่สุดเลย
ไปดิ มา เราแบบ speedrun เลยวะ
ขี้เกียจ
speedrun เลยวะ speedrun เลยวะแบบ speedrun อะแบบรีบอะ
ปีดแล้วอะไรเก็บของด้วย
ครับเดินไปกินไปแล้วก็รีบขึ้นอะแบบรีบไงเกมไวอะ
5 minutes later.
ค่อยๆขึ้นไปนะไม่รีบไม่รีบ แล้วเข็มทิศมันไม่ใช่ทำอะไรอะ ชี้ เฮ้ย ไปทำอะไรวะเข็มทิศเนี่ยไอ้น้อง บอกเลยนะครับผมในแชมป์ปีนเขาระดับโลก3 ปีซ้อน เอเวอเรสต์เนี่ยผมแบบที่หนึ่งเลยล่ะ พูดอะไรข้างล่างไม่รู้อะไม่ได้ยินเลย เสียงเบามากนะครับผมจะรีบไปนะฮะไม่งั้นคลิปมันจะยาวนะฮะ
โอ้ยรอด้วย
อุชาพี่โอโซย ช้ามากเลยฮะพี่
เอาเอาเอานี่ไหมอันนี้คือแบบว่า energy ไม่มีที่สิ้นสุด
ไม่น่ากินเลย
แต่ไม่กี่วิ ไม่ตายหรอกนะ
<laughs> กินเลยครับพี่ผมกลัวลูกอมคนอื่นแต่เขาบอกห้ามรับของจากคนแปลกหน้า
เรากินไปแล้วมันบูสต์ energy จริง
เฮ้ย ตอนนี้ก็อยู่ที่ระยะทาง730 เมตรแล้วนะฮะค่อนข้างมาได้เกือบ เกินครึ่งกิโลแล้วทางขวาตรงนี้ยืนได้ฮะ มันมีสะพานนะฮะ
ไปด้วย
ไปเลยครับโอ้ย monkey monkey อุกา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  is monkey อ่า
สะพานจะไม่ร่วงใช่ไหมเนี่ย
นะ แล้วก็น่าจะเป็นก้อนนี้นะ
แอปเปิลไหมไม่มี
ไม่ได้ ไปฝั่งนี้ดีกว่า ทางนี้นะครับผมบอกเลยว่าทางดี สบายสบาย เราจะใกล้ถึง1 กิโลแล้วโว้ย กิโลแรกของผมกับการพิชิตเขา คาราวมันก็แค่แบบปีนเขาไม่ใช่หรอวะไม่ใช่แบบพิชิตเขา พิชิตอะไรล่ะ แล้วมันขึ้นไปลูกไหนอ่ะ คงต้องเป็นลูกนี้แหละ ไปครับผม เดินตามกันตรง ไปกันต่อนะฮะ ข้างบนมันจะมีอะไรกันนะ มันจะอาจจะมีขุมทรัพย์สมบัติที่มีค่านะครับผมที่เราสามารถประมูลได้เลยนะบอกเลยว่าขึ้นไปนี่รวยเลยฮะ ใช่ครับคุณจอร์เซ่คุง
ไม่มีอ่ะ
จะขึ้นไปทำไม <laughs> แล้วทำไมเราไม่รอที่ทะเลฮัลโหล ตอนนี้เราถึงระยะทางที่ 1,500 เมตรแล้วแต่ว่าตอนนี้อยู่ในช่วงทางลำบาก
ไม่ลงอ่ะมันเกิด ปุ๊
โอ้
ปีนลงยังไงอ่ะ
เจ็บเลย
เฮ้ยโอเค
โอ้ เฮ้ย ชักทรมานเหลือเกินการปีนเขาอ่ะฉันอยากกลับบ้านไปดูอนิเมะของฉันอนิเมะ
5 minutes later.
ได้ 2,405 เมตรแล้ว เจอกล่องข้างหน้าด้วยฉันต้องรีบไปเอาเสบียงเพื่อนฉันก็อยู่ข้างล่าง งั้นพวกเราจะตายกันหมด
2,000 years later.
เส้นทางมันแย่มากเลยฮะ ว้าว โอเค แล้วค่าอาหารเราไม่เต็มด้วยว้าว แย่แล้ว อี ฮะ ใครตาย <laughs> ไอ้ยา เด้งมาตรงนี้เลยเด้งมาตรงนี้ไอ้ยาเด้งมาตรงนี้มันเป็นคิดอ่ะมันเป็นคิดอ่ะ มาตรงนี้ตรงนี้มาตรงนี้ ใครตายวะเหยียบตรงนี้แล้วเด้งมา ไอ้ยา เฮ้ย ได้ได้ได้เดี๋ยวชุบให้เดี๋ยวชุบให้ไปนึง โอ้ เออ มาแล้วมาแล้ว
ชุบได้เหรอ
เอ้าทำไมกลายเป็น <laughs> ไม่นะเพิ่งตายไม่ใช่เออ
กลายเป็นกระดูกไปแล้วเนี่ย
ฉันอุตส่าห์ สุดชีวิตมาช่วยแก สำหรับใครที่ชอบ แบบปีนเขานะผม ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่องDooD_GAME ด้วยนะผมสำหรับวันนี้ DooD_GAME ขอตัวลาก่อนทุกคนเพื่อนผมกลายกระดูกกันแล้วพี่ผมไปต่อแล้วผมกลัว กลัวแล้ว